สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นป .4 ที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูแคนอีกแล้ว ในวิชาทัศนศิลป์นะครับ โดยวันนี้เนื้อหาของเราจะขึ้นในเรื่องของงานพิมพ์ภาพกันแล้วนะครับสำหรับอาทิตย์ที่แล้วเราได้เรียนในเรื่องของทฤษฎีไปแล้วจำได้ไหมเอ่ยสำหรับอาทิตย์นี้เราจะมาฝึกปฏิบัติกันนะครับเดี๋ยวเรามาหาวัสดุอุปกรณ์ของเราก่อน วันนี้เราจะทำภาพพิมพ์ด้วยแม่พิมพ์ที่มาจากธรรมชาติกันนะครับ ซึ่งอุปกรณ์ที่หาง่ายที่สุดก็น่าจะเป็นใบไม้เดี๋ยวไปหาใบไม้กันครับ ดอกไม้สวยจัง เด็ดเลย ได้ใบไม้แล้ว เด็ดเลย ได้ใบไม้ทรงแปลกๆแล้วนะครับ เด็ดเลย เฮ้ย ได้วัสดุอุปกรณ์เรียบร้อยแล้ว เราไปทำงานพิมพ์ภาพกันครับไป โอเคครับนักเรียนตอนนี้วัสดุอุปกรณ์ของคุณครูก็ครบเรียบร้อยแล้วนะครับ วัสดุอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการทำงานพิมพ์ภาพก็จะมีอยู่บนโต๊ะดังนี้เลยนะครับ อย่างแรกก็จะต้องเป็นหนังสือเรียนศิลปะ ป.4 2. สีโปสเตอร์ 3. พู่กัน 4. จานสี 5. ผ้าเช็ดมือ 6. กระป๋องใส่น้ำ และ 7 ที่ขาดไม่ได้ก็คือแม่พิมพ์ธรรมชาติของเราก็คือได้แก่ใบไม้ แล้วก็ดอกไม้ที่ครูเพิ่งไปเด็ดมาเมื่อกี้ แล้วก็นิ้วและมือของเรานะครับ ก็สามารถใช้เป็นแม่พิมพ์ธรรมชาติได้เนาะไปเดี๋ยวเราไปลงมือทำพร้อมกันเลย เย้ ต่อไปนะครับก็ให้นักเรียนผสมสีนะครับ โดยการผสมสีเนี่ยคุณครูจะไม่ใช้น้ำเยอะเลยนะครับ ให้นักเรียนเหยาะน้ำแค่นิดเดียวพอ หรือไม่ต้องเหยาะเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าถ้าเราใส่น้ำเยอะจนเกินไปเนี่ยเวลาที่เราระบายกับดอกไม้หรือว่ากับใบไม้เนี่ยสีมันจะเหลวแล้วมันจะไม่ติดนะครับ เวลาที่เรา ปั๊มหรือว่าเวลาที่เราแปะลงไปบนกระดาษเนี่ยมันจะไม่เห็นลวดลายนะครับ ฉะนั้นก็ไม่ต้องใส่น้ำเยอะจนเกินไปนะครับมาเดี๋ยวเรามาเริ่มฝึกกันเลยครับ โดยครูจะใช้เป็นใบไม้ก่อนแล้วกันนะครับ ด้านของใบไม้เนี่ยด้านที่จะเห็นลวดลายชัดเจนที่สุดเวลาที่เราพิมพ์ภาพลงไปเนี่ยก็คือด้านหลังใบนะครับเห็นไหมมันจะมี ลวดลายของเส้นใบไม้อยู่ แต่ว่าอันนี้ด้านหน้าใบเนี่ยมันจะมีความมันนะครับ เส้นลวดลายของใบไม้เนี่ยอาจจะไม่ชัดเจนเท่ากับหลังใบ อันนี้คือหลังใบนะครับมาเราฝึกพร้อมกันเลย นักเรียนจะใช้สีอะไรก็ได้นะครับ ซึ่งถ้านักเรียนอยากได้สีอะไรนักเรียนก็ผสมเอาเองเลยนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่นักเรียนเนาะ
ครูอยากได้เป็นสีน้ำเงิน
ถ้ามันเหลวไปนักเรียนก็ใส่สีเข้าไปอีกนะครับ นักเรียนก็ทาไปแบบนี้นะครับ ต้องใช้ความรวดเร็วสักนิดหนึ่งนะนักเรียนเวลาที่นักเรียนทาสีโปสเตอร์ลงไปบนแม่พิมพ์นะครับ ถ้าเราทิ้งไว้นานเนี่ยสีโปสเตอร์มันอาจจะแห้งได้นะครับ พอได้แบบนี้แล้วนะครับก็ให้นักเรียนเนี่ยแปะลงไปเลยจะแปะตรงไหนก็ได้นะครับ ให้เรากดเบาๆนะนักเรียนอย่าไปทุบนะครับห้ามทุบนะครับให้กดเบาๆแบบนี้ให้ทุกส่วนของใบไม้เนี่ยมันสัมผัสกับกระดาษนะครับมันจะได้เกิดลวดลายได้ชัดเจนแปะไว้สักพักหนึ่งนะครับเสร็จแล้วก็ให้เราดึงขึ้นแบบนี้พาดาม เป็นไงครับได้แล้วสวยงามมากนะครับต่อไปนักเรียนอยากได้สีอะไรนะครับนักเรียนก็ผสมเอาเลยนะครับแล้วก็ใช้ผ้าเนี่ยนี่แหละคือประโยชน์ของผ้านะครับแล้วก็เช็ดถ้าใครมีหลายใบนะครับก็เปลี่ยนใบก็ได้นะครับแต่ว่าอันนี้ครูมีใบเดียวนะครูเด็ดของผอ.มาใบเดียว ห้ามบอกผอ.นะนักเรียนนะ ต่อไป สีมันจะผสมปนเปกันก็ไม่เป็นไรนะนักเรียนอันนี้แบบฟรีดอมเลยอิสระเลยนักเรียนจะใช้สีอะไรก็ได้นะครับ ถ้ามันข้นเกินไปนักเรียนก็ผสมน้ำเล็กน้อยนะครับนิดเดียวพอห้ามผสมเยอะ ผสมเยอะเมื่อไหร่นี้ เหลวเลยครับมันจะไม่ติดกับกระดาษ ได้ประมาณนี้แล้วก็แปะลงไปอีกนะครับ กดลงไป แบบนี้ แล้วก็ยกขึ้นนะครับก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับต่อไปครูจะใช้เป็นอีกใบหนึ่งแล้วกันนี่คือใบนี้นะครับที่ครูเก็บมาเด็ดมาจากต้นผอ หัวเราะสะใจเหรอ ก็ทาลงไปใช้สีอะไรก็ได้นะครับฟรีสไตล์เลยวันนี้สีครูก็จะหมดแล้วนะนักเรียนขออนุญาตจกจากขวดเลยนะครับอยากได้สีอะไรก็นักเรียนอย่าลืมล้างพู่กันด้วยนะครับไม่งั้นสีในจานสีเรามันจะผสมปนเปกัน ทาไปเลยไม่ต้องแบบทาตามคุณครูก็ได้นะครับ แล้วแต่นักเรียนเลยอันนี้นะครับก็แปะลงไป นี่นะครับกดให้ทุกส่วนเนี่ยมันสัมผัสกับกระดาษแล้วก็ยกขึ้นนี่เป็นไงครับพอได้ไหมพอได้อยู่นะง่ายๆนะครับงานพิมพ์ภาพเนี่ยครูว่าครูชอบมากเลยตอนสมัยครูเรียนประถมเนี่ยมันละเลงได้อะนักเรียน บางคนนี่โอ้โหสีเละตุ้มเป๊ะเลยนะนักเรียน เขียวแดงบ้าง แล้วก็ กดลงไปนะครับแบบนี้ ป้าบเข้าให้ แล้วก็ พยายามให้ทุกส่วนของใบไม้เนี่ยมันสัมผัสกับกระดาษนะนักเรียนเพราะว่าใบไม้เนี่ย มันจะไม่ได้มีความเรียบเนาะเห็นไหมมันจะมีความโค้งๆนะครับนักเรียนก็ต้องอาศัยการกดลงนิดหนึ่งนี่ พอได้แล้วนะครับต่อไปใช้เป็น ดอกไม้นะครับสีสันสวยงามมากครูใช้เป็นสี ส้มแล้วกันนะครูจะเอาแดงผสมเหลืองเนาะ ไม้สีส้มนะครับก็ระบายลงไปเลย ต้องรวดเร็วสักนิดหนึ่งนะครับถ้านักเรียนมีพู่กันปลายแบนแบบครูเนี่ยมันก็จะประหยัดเวลาได้เยอะเลยเพราะว่าถ้ามันเป็นพู่กันอันเล็กอ่ะมันจะใช้เวลานานนะครับกว่าเราจะระบายเต็มแม่พิมพ์เนี่ย สีแห้งก่อนแล้วก็ต้องรวดเร็วสักนิดหนึ่ง พอได้แบบนี้นะครับแล้วครูก็แปะลงไปเลย1 2 3แบบนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็ยกขึ้น ปั๊บโอ้โห สวยงามมากเห็นไหมครับ พอได้เนาะนะครับและสุดท้ายนะครับเราจะตกแต่งเพิ่มเติมก็ได้ด้วยการใช้เป็นพู่กันปลายเล็กๆเนี่ยวาดตกแต่งเพิ่มเติมเป็นก้านของดอกไม้อันนี้ครูก็ทำเป็นช่อดอกไม้เนาะเห็นไหมครับถ้านักเรียนมองออกนะครับ หรือว่านักเรียนจะใช้นี่แหละมือและนิ้วมือของเราก็สามารถทำได้เลย ครูก็ จุ่มไปเลยครับแล้วก็ใช้นิ้วโป้งของเราเนี่ย ปักลงมาแบบนี้ นี่แค่นี้เองเห็นไหมครับสวยงามมากสวยไหมสวยแหละ โอเคก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับงานพิมพ์ภาพที่ได้จากแม่พิมพ์จากวัสดุธรรมชาตินะครับก็ได้จากไม่ว่าจะเป็น ดอกไม้ใบไม้แล้วก็นิ้วมือของเรานะครับส่วนใครจะตกแต่งเพิ่มเติมก็สามารถทำได้เลยนะครับเช่นครูจะ เพิ่มเติมให้ตรงนี้ แบบนี้นะครับแต่ไม่ต้องวาดทั้งภาพนะครับถ้าเรียนเอาสีไประบายเพิ่มเติมส่วนไหนที่มันขาดขาดหายหายเนี่ยมันจะกลายเป็นงานระบายสีทันทีนะฉะนั้นส่วนไหนที่มันไม่ติดสีเนี่ยนักเรียนไม่ต้องไประบายเพิ่มนะครับนี่แหละคือเสน่ห์ของงานพิมพ์ภาพคือความสวยงามของงานพิมพ์ภาพที่สีมันขาดขาดมันเห็นลวดลายของใบไม้นี่แหละนะครับนี่แหละเสน่ห์ของมันเนาะแต่นักเรียนไม่ต้องไประบายเพิ่มนะครับแค่นี้ก็สวยงามแล้วนะครับนี่ก็เพิ่มเติมอะไรเข้าไปก็ได้นะครับแล้วแต่นักเรียน เพิ่มต้นหญ้าเข้าไป อะไรประมาณนี้ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับงานพิมพ์ภาพจากวัสดุธรรมชาตินะครับสำหรับวันนี้เนื้อหาของเราก็หมดลงแต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับก็หวังว่านักเรียนจะได้ enjoy นะครับสนุกสนานไปกับการพิมพ์ภาพกับการเรียนวิชาของคุณครูนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นการผ่อนคลายเนาะนะครับเพราะว่านักเรียนก็เรียนมาทั้งวันแล้วก็น่าจะได้ผ่อนคลายอะไรแบบนี้บ้างนะครับสำหรับวันนี้คุณครูแคนขอตัวลาไปก่อนนักเรียนก็อย่าลืมกลับไปทบทวนความรู้เดิมด้วยนะครับเพราะว่าเราใกล้จะสอบกลางภาคกันแล้วโอเคครับขอบคุณที่ติดตามรับชมวิดีโอของคุณครูด้วยนะครับเก่งมากเลยนะครับทุกคนวันนี้ครูแคนลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายเยี่ยมเยี่ยม สนุกมากเย้แล้วเจอกันอาทิตย์หน้านะครับบ๊ายบาย